คืนวันที่ 9 กรกฎาคม ปี 2006 ทั่วทั้งโลกจับตาไปที่สนามโอลิมปิกเบอร์ลิน นัดชิงฟุตบอลโลกระหว่างฝรั่งเศสกับอิตาลี และนี่คือเกมสุดท้ายในชีวิตของชายที่ชื่อซีเนดีน ซีดาน อัจฉริยะลูกหนังผู้พาฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกปี 1998 และคว้าบัลลงดอร์ในปีเดียวกัน นี่อาจเป็นการอำลาที่สวยที่สุดในโลกฟุตบอล ถ้าไม่มีเหตุการณ์นั้น เพียง 7 นาทีแรก ซีดานชิปจุดโทษชนคานเข้าประตู ลูกยิงที่ทั้งเยือกเย็นและเย่อหยิ่งในเวลาเดียวกัน 1-0 สำหรับฝรั่งเศส ทั้งสนามตะโกนชื่อซีดาน แต่โลกใบนี้มักไม่ให้ตอนจบที่เราคาดหวัง อิตาลีตีเสมอได้ในครึ่งแรก เกมไหลไปถึงช่วงต่อเวลา และเหมือนจะต้องไปตัดสินด้วยจุดโทษ แต่นาทีที่ 110 มัตเตอรัสซี่ปะทะปากกับซีดาน ไม่มีใครรู้ว่าเขาพูดอะไร แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา ซีดานหันกลับมาโขกหัวเต็มแรงเข้าที่อก เสียงในสนามเงียบลงทันที ผู้ตัดสินชูใบแดงขึ้นสูง ตำนานที่กำลังจะจบอย่างงดงาม กลับปิดฉากด้วยความเดือดเพียงเสี้ยววินาที ซีดานเดินผ่านถ้วยแชมป์โลกที่อยู่ข้างสนาม ไม่แม้แต่จะเหลียวมอง เพราะเขารู้ว่านี่คือจุดจบของทุกอย่าง อิตาลีคว้าแชมป์ด้วยการดวลจุดโทษ ส่วนซีดานปิดฉากชีวิตนักฟุตบอลด้วยใบแดงสุดท้าย หลายปีผ่านไป คนยังพูดถึงเหตุการณ์นั้นเสมอ บางคนบอกว่าเขาทำลายมรดกของตัวเอง แต่บางคนกลับบอกว่าเขาแค่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง เพราะบางครั้งคำพูดมันเจ็บกว่าการโดนเตะ และแม้เขาจะพลาด โลกก็ยังจดจำซีเนดิน ซีดาน ในฐานะศิลปินผู้ใช้หัวใจเล่นฟุตบอล และวันหนึ่งใช้หัวจริง ๆ เปลี่ยนประวัติศาสตร์ลูกหนัง แล้วคุณล่ะ ถ้าอยู่ในที่ของเขาจะอดกลั้นได้ไหม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อย